มาแล้วครับ XPANDER CROSS HEV 2026 กับนานทีเด็ด สำหรับรุ่นนี้มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันครับ ขาวหลังคาดำ เขียวหลังคาดำ เทาหลังคาดำ และสีดำครับ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 969,000 บาท แต่คันนี้สีขาวราคาบวกเพิ่ม 15,000 บาท จะอยู่ที่ 984,000 บาท สำหรับออปชันที่เพิ่มขึ้นมาคือระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรง ระบบเตือนจุดอับสายตากล้อง 360 องศา และแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ลูก ส่วนด้านหลังยังมีเซ็นเซอร์ถอยออกจากช่องจอดอีกด้วย กระจังหน้าออกแบบเป็นสีดำ two-tone เหมือนกับ XFORCE HEV มาพร้อมกับดีไซน์กันชนหน้าใหม่หมดทั้งคัน สำหรับปี 2026 ล้อเปลี่ยนลายใหม่เป็นสี two-tone ขอบ 17 หน้าตาดูทันสมัยและเท่สวยลงตัวครับ โคมไฟด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟสี smoke พร้อมกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ส่วนภายในก็ตกแต่งใหม่หมดเหมือนกันครับ รุ่นนี้จะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลตัดดำและเบาะเป็นแบบฮิกาดอีกด้วย คันนี้เซลล์นานจัดแคมเปญให้คุณลูกค้าคือดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 48 งวด พร้อมแพ็กเกจค่าบำรุงรักษานาน 5 ปี 100,000 โล และประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี เซลล์นานมีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสี สนใจโทรหานานทีเด็ด 0868347631 ครับ